เวลาที่มีความทุกข์มาไม่รู้จะเอาอะไรเป็นที่พึ่งเห็นต้นไม้เอาต้นไม้ใหญ่ๆ เห็น ต้นโพ หรือเห็นภูเขาเห็นเจดีย์อะไรแล้วแต่ เป็นที่พึ่งได้เหมือนกันนะแต่ว่าที่พึ่งเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งที่เกษม นะไม่สามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้นะพูดง่ายๆ นะแต่ว่าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วเอาสามารถพ้นทุกข์ได้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ได้นะ นี่เรียกว่ารัตนัตยศรัทธานะ ประการที่สองก็คือกรรมศรัทธานะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ คนเราถ้าไม่เชื่อบุญเชื่อบาปบางคน ไม่เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรม นะคนที่มีศรัทธาที่เป็นกรรมศรัทธานะ จึงมีความตั้งมั่นในการที่จะสร้างคุณงามความดีละความชั่วพูดง่ายๆนะ อะไรที่เป็นความชั่วงดเว้น นะไม่ทำ ตั้งว่าเข้าใจว่าความชั่วอกุศลนั้นให้ผลเป็นความทุกข์นะแต่ส่วนบุญกุศลที่เป็นคุณงามความดีนั้นมีความเชื่อมั่นว่า ในขณะที่ทำก็มีความสุขกายสุขใจ ทำแล้วก็จะให้ผลเป็นความสุขนะ บุญกุศลเนี่ยให้ผลสองเท่า ถ้าคนถ้าเรียนปรมัตถธรรมมาจะเห็นได้ชัดเจนผลของบุญ ให้ผลที่เป็นอเหตุกะก็มีให้ผลที่เป็นมหาวิบากก็มีนะ ให้ผลสองเท่านะ ฉะนั้นคนที่ มีสติมีปัญญาก็จึง อาศัย ศรัทธาที่ตั้งมั่นในเรื่องของคุณงามความดีละความชั่วทำความดีเนี่ยนี่เป็นสิ่งสำคัญ และการทำความดีนั้นก็มีความเชื่อมั่นอีกว่าผลของความดีนี้เนี่ย ก็ที่เรียกว่าวิปากศรัทธานะเชื่อมั่นในผลของบุญ บุญที่เราทำแล้วเนี่ยให้ผลเป็นความสุขนะให้เป็นนิสสันตผล เห็นรูปที่สวยเสียงที่เพราะกลิ่นที่หอมรสที่อร่อยสัมผัสที่ดี เนี่ย มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เนี่ยเกิดมาจากผลบุญที่เราได้ทำไว้ บารมีที่เราได้สร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นทานบารมีศีลบารมีอะไรก็ตามทีนะเกิดมาจากความดีที่เราได้สร้างสมไว้ อันนี้ได้โยมเรียกว่าสัทธายะทานังเทติ จัดเป็นสัปปุริสทานแปลว่าทานของคนดี ทีนี้ทานที่เราทำแล้วเนี่ย มีผลเป็นยังไง ทานที่เราทำแล้วให้ผลคือหนึ่งกำจัดความยากจนนะ เรียกว่ากำจัดความยากจน คนไหนที่ทำทานนะจะเกิดชาติไหนภพไหนไม่มีจนนะ ไม่มีจน เป็นคนร่ำรวย ไม่ได้ร่ำรวยเฉพาะทรัพย์ภายนอกโภคะสมบัติเท่านั้น ร่ำรวยแม้กระทั่งทรัพย์ภายใน นะที่เราเรียกกันว่าอริยทรัพย์ เพียบพร้อมด้วยศรัทธาเพียบพร้อมด้วยศีลเพียบพร้อมด้วยจาคะเพียบพร้อมด้วยปัญญา เพียบพร้อมด้วยความละอายชั่วกลัวบาปเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าสมบูรณ์ นะสมบูรณ์เนี่ยเหมือนอยู่คุณโยมที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยนะจะสมบูรณ์ยิ่งเนี่ยสมบูรณ์จริงๆอันนี้เกินสมบูรณ์นะเนี่ยไม่ได้รวยเฉพาะภพนี้หรอกที่จริงถ้าจะพูดกันจริงๆรวยมานานแล้วนะตั้งแต่ชาติชาติมาชาตินี้จึงมีที่เยอะใช่ไหมเนี่ยมีที่เยอะแต่ว่าท่านไม่ได้รวยแต่สมบัติภายนอกแต่ว่าสมบัติภายในคือเรื่องของจิตใจนั้น ท่านเพียบพร้อมด้วยอริยทรัพย์นะ เดี๋ยวก็จะรวยต่อไปอีกนะอันนี้ขออนุโมทนากับคุณโยมเจ้าของที่ที่ได้สละที่ดินเป็นจำนวนมากเท่าไหร่กี่ไร่นะ
52 52 ไร่
52 ไร่เนี่ย52 ไร่ถ้าขายตอนนี้เป็นเงินกันนั่นน่ะประมาณ 40-50 ล้านเหมือนกันนะถ้าขายนะเนี่ย แต่คิดถ้าโยมก็คิดเป็นเงินบอกโอ้ไม่ถวายนะเนี่ยแต่ว่าคนที่จะคิดไม่เอาเงินคิดที่จะทำบุญในพระศาสนา เอาจะมีน้อยใช่ไหมเนี่ยมีน้อยแต่ว่าโยมถึงแล้วอันนี้ก็เรียกว่าผู้ประจักษ์แล้วว่า ได้เงินได้มาเดี๋ยวก็หมดใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ทำนี้ไม่มีหมดนะไม่หมด ภพหน้าอีกกี่ภพกี่ชาติก็ใช้ ไม่หมดพูดง่ายๆนะ เนี่ย อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับเจ้าภาพที่ได้ถวายที่ดินนะไว้ในพระพุทธศาสนา อันนี้เรียกในความหมายของคำว่าการให้ทานนั้นจึงได้ชื่อว่ากำจัดความยากจน กำจัดความขัดสน ฉะนั้นคนที่ไม่อยากยากจนไม่อยากขัดสนต้องทำทานโยมนะ เรามีโอกาสได้ทำไว้ทีละเล็กทีละน้อย มีน้อยทำน้อยเอาของน้อยแต่ทำให้บุญได้มากได้ไม่ได้ เนี่ย มันอยู่ที่ความเข้าใจของเราเป็นหลักอันเนี้ยมาของนิดหน่อยแต่ว่าโอ้ได้บุญเยอะเอาบางคนบริจาคเยอะได้บุญน้อยเนี่ยมีเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องของเจตนาก่อนให้ ขณะให้ หลังให้อะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นทำบุญถ้าทำด้วยความเข้าใจนะของเราไม่ปาณีตของเรามีน้อยแต่เราจะทำให้ปาณีตทำให้มาก เรารักษาจิตของเราเข้าใจถึงเข้าใจถูก ความสำคัญในการทำบุญยังต้องมีความรู้เป็นต้นทุนเหมือนกัน นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญบางคนก็ บางคนก็บอกว่าง่ายๆไม่เป็นไรอันนี้บางทีง่ายบางอย่างมันก็ดีนะง่ายบางอย่างบอกเขาบอกเอาโยมจุดธูปจุดเทียนไม่เป็นไรเอาเถอะเอาเถอะ เนี่ยเอาโยมมาประเคนของถวายทานไม่เป็นไรเราเอาเถอะเอาเถอะเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้นะ
ไม่ต้องสวด
ได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่เป็นสัปปุริสทานในข้อที่สองเนี่ยว่าสักกัจจังทานังเทตินะ
ไม่ต้องสวดไม่ต้องเจริญพุทธมนต์แล้วถวาย เพราะว่า
สักกัจจังทานังเทติถวายทานด้วยความเคารพเห็นไหม เนี่ยการถวายทานด้วยความเคารพนั้นคือทำยังไงหนึ่งเคารพต่อผู้รับ สองเคารพต่อสิ่งของเห็นไหมนะสิ่งของทุกอย่างที่เราทำมานำมาถวายเนี่ยจะอะไรเป็นอะไรแล้วแต่ เราต้องถวายด้วยมือของเราทำด้วยมือของเราไม่ให้โดยทิ้งให้โยนให้เอาคนนั้นคนนี้ทำแต่เราไม่ทำบางทีแต่เราทำด้วยมันเหลือมือเหลือไม้เราก็แบ่งคนนั้นช่วยคนนี้ช่วย ได้บางคนบอกเอาเถอะเอาเถอะเนี่ยพอเรียกกินข้าวทำไมไม่เอาเถอะ <laughs> นะมันของใครก็ของคนนั้นนะแต่บอกถ้ากินแทนกันได้แล้วเนี่ยวันนี้มานี่บอกเดี๋ยวอาตมาฉันแล้วโยมไม่ต้องทานเราอิ่มก็เหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้เห็นไหมของใครท้องใครก็คนนั้นบุญมันบุญกรรมนี่เหมือนกันบุญใครก็ของคนนั้นกรรมของใครก็ของคนนั้นแทนกันไม่ได้นะ นี่ ฉะนั้นสักกัจจังทานังเทติเนี่ยแปลว่าถวายทานด้วยความเคารพ เคารพต่อปฏิคาหกปฏิคาหกก็คือใครคือพระสงฆ์ ผู้ที่รับทานของเรานะ สองเคารพต่อวัตถุทานที่เรานำมาถวาย เนี่ยของที่เราจะนำมาถวายเราต้องพิจารณาแล้วว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเหมาะไม่เหมาะทำยังไงจัดยังไงจึงจะปาณีตเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้ามันอยู่ที่เหตุนะเนี่ยเราสร้างเหตุดีนะ จึงได้รับผลดีนะ มันให้ผลต่างกันนะถวายทานด้วยศรัทธาเนี่ยท่านบอกว่าทานให้ผลย่อมให้ความร่ำรวยเห็นไหม ได้โภคะสมบัติมาก แต่สิ่งที่จะได้กับตัวเราคนที่ให้ทานด้วยศรัทธาเป็นยังไง ผ่องใสเห็นไหมเกิดชาติไหนภพไหนผิวพรรณสะอาด ผิวพรรณหมดจด ผิวพรรณผ่องใส เนี่ยแสดงให้รู้โอ้คนนี้ทำทานมาดีนะกายสะอาดวาจาสะอาด ผิวพรรณหมดจดเนี่ยเพราะมีศรัทธานะศรัทธาเกิดกับคนไหนก็จิตผ่องใสเห็นไหม ในอัตตสาลินีท่านบอกว่าเนี่ย พระราชาหรือพระเจ้าจักรพรรดิจะมีแก้วมณีนะแก้วมณีของท่านวางลงตรงไหนน้ำขุ่นๆนะเอาแก้วมณีไปวางแล้วน้ำใส สะอาดเลย นี่เหมือนกันนะศรัทธาเกิดขึ้นในจิตของคนไหนจิตของใครก็แล้วแต่ถ้าศรัทธาเกิดนะจิตผ่องใสเห็นไหม จิตผ่องใส เนี่ยเมื่อจิตผ่องใสมันก็จะทำให้จิตตชรูปนะรูปที่เกิดจากจิตผ่องใสไปด้วยเนี่ยไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องฉีดยาเราใสมาหน้าตาผ่องใสได้ผิวพรรณผ่องใสได้ไม่ต้องเสริมไม่ต้องแต่งพูดง่ายๆเนี่ยอันนี้ก็เรียกบุญกรรมทำบุญกรรมแต่ง งามโดย เหตุที่เราได้สร้างไว้ดีทำบุญไว้ดีก็สมบูรณ์ถ้า <laughs> ทำบุญไว้ไม่ดีก็ บกพร่องนู่นมั่งนี่บ้างอะไรก็ตามที นี่เป็นข้อที่สองนะ ของสัปปุริสทานที่เรียกว่าทานของคนดี นะฉะนั้นการถวายเราจึงต้องตั้งใจนะ ปุพพะเจตนา เจตนาที่ปรารภว่าโอ้เราจะไปทอดกฐินเราจะไปทำทานเนี่ยบางทีคิดมาตั้งหลายเดือนนะมาเนี่ยคิดมาจะก่อนจะถึงวันนี้ เป็นปุพพะเจตนาทั้งนั้นนะ วันนี้ก็จะเป็นมุญจนะเจตนาเนี่ยเริ่มต้นต้องเดี๋ยวเข้าพิธีสู่พิธีไหว้พระรับศีลถวายทานเรื่อยไป เจตนาเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังทำนะ ทำเสร็จแล้วเราต้องการให้บุญเกิดอีกได้ไม่ได้นะเรียกว่าอปรเจตนาเห็นไหมกลับไปบ้านแล้วไปนอนสมมตินะโอ้ยวันนี้ทอดกฐิน <coughs> กลับบ้านนอนเอนหลังนอนระลึกถึงทานเนี่ยโยมเนี่ยเจริญจาคานุสติเห็นไหมตามระลึกถึงทานโอ้ยเกิดปีติเกิดสมมันแม่ชีวิตจิตนี้ฉันได้ทำบุญทอดกฐินถวายทานนอนระลึกนอนระลึกจิตผ่องใสสมมติตายลงนะไปสวรรค์ได้แล้วเนี่ยนะสวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติได้นะงั้นระลึกถึงบ่อยๆระลึกถึงศีลก็จะเป็นศีลานุสติ ระลึกถึงทานก็เป็นจาคานุสติเนี่ยนี่เรียกว่าทางที่จะให้เกิดบุญรู้วิธีที่จะให้เกิดบุญ รู้วิธีที่จะรักษาบุญนะ ถ้าเรารักษาบุญไว้ได้ใจนี้ก็ผ่องใส รักษาบุญไม่ได้ใจก็เกิดบาปนะใจของคนเราเนี่ย มีอยู่สองขณะนี้นะถ้าเป็นบุญแล้วก็ไม่เป็นบาปถ้าเป็นบาปแล้วก็ไม่เป็นบุญ <laughs> นะฉะนั้นคนที่มีความรู้คนฉลาดก็จึงเลือกทำยังไงก็ได้ให้ใจเราเป็นบุญ ไม่ให้ใจเราเป็นบาป นะนี่เรียกว่า สัปปุริสทานทานของคนดีข้อที่สองสักกัจจังทานังเทติ ถวายทานด้วยความเคารพ กี่โมงแล้วเริ่ม10 โมงแล้วก็บอกนะ <laughs> ถ้าพูดไปได้เดี๋ยวจะเลยเวลานะ
จะครึ่งนะเจ้าค่ะ
นะ
10จะครึ่งนะเจ้าค่ะ
ได้เวลาแล้วใช่ไหม <laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะได้คืนใหม่นะเอาเดี๋ยวเอาให้จบสัปปุริสทานใน3ข้อนะ ข้อที่สาม กาเลนะทานังเทตินะ กาเลนะทานังเทติ ถวายทานตามกาลนี่แหละโยมวันเนี้ย นะกฐินนี่แหละเรียกว่ากาเลนะทานังเทติ ถวายทานตามกาลฤดูกาลนี้เวลานี้ บุญอะไรก็ไม่เท่าบุญกฐินไม่ว่าที่ไหนทั่วประเทศไทยเนี่ยนะเดี๋ยวที่ประเทศอื่นก็แล้วแต่ที่เขาเป็นชาวพุทธเนี่ยนะก็มีเวลาเท่ากันเนี่ยนะ1 เดือนเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างนะ เวลานี้การนี้นี่เรียกว่ากาเลนะทานังเทติ ผลดีของการให้ทานตามกาลเนี่ยเป็นยังไงมั่ง นอกจากความร่ำรวยแล้วเนี่ย มีพิเศษนะ เวลาเขาบอกว่าเวลาจะมีอยู่มีกินก็มีกินมีใช้ตั้งแต่ยามหนุ่มยามสาว เนี่ย เพราะให้ถูกกาลถูกเวลา บางคนมีกินมีใช้ไม่ถูกกาลนู่นลำบากมาตั้งแต่ปฐมวัย ลำบากเหลือเกิน มัชฌิมวัยก็ลำบากเหลือเกิน นู่นไปอายุ 70-80 กะจะตายแล้วเพิ่งมาร่ำรวยบางทีโอ้ยไม่ได้เสวยสมบัติเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกาลถูกเวลาถ้าทำการถูกเวลามีอยู่มีกินตั้งแต่ปฐมวัยเห็นไหมที่บางคนเนี่ยเกิดมามีกินมีใช้ร่ำรวยมาตั้งแต่เริ่มต้น หรือบางคนไม่ปฐมวัยลำบากมาสบายในมัชฌิมวัยก็ยังดีนะ25 ถึง 50มารวยเอาตอนนี้นั่นว่าบางคนไม่มีทั้งสามการเนี่ย ปฐมวัยก็จนมัชฌิมวัยก็จนปัจฉิมวัยก็จนเนี่ยแสดงว่าเราไม่เคยทำทานมาเลยไม่ว่าวัยไหนนะเราต้องวัยใดวัยหนึ่งเนี่ยต้องทำให้ได้นะปฐมวัยไม่พร้อมมัชฌิมวัยมัชฌิมวัยไม่พร้อมเอาปัจฉิมวัยเนี่ยนี่เรียกว่ากาเรนะทานังเทติแต่ว่ารายละเอียดมันมากแต่เวลาไม่อำนวยนะ ข้อที่สี่อนุคหิตะจิตเตนะทานังเทติ ให้ทานด้วยจิตคิดอนุเคราะห์ หรือให้ทานเพื่อการบูชาเนี่ย นะได้เหมือนกัน ข้อที่ห้าอัตตานันจะปรัญจะอนุปหัจจะทานังเทติ ถวายทานไม่กระทบตนและผู้อื่นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะข้อควรระวัง <coughs> การถวายทานในกระทบตนและผู้อื่นนั้น เวลาได้อานิสงส์แล้วร่ำรวยจริง แต่ว่าทรัพย์สมบัติของเราไม่ปลอดภัยนะ ไม่ปลอดภัย ถูกอุทกภัยบ้าง วาตภัยบ้างโจรภัยบ้างอัคคีภัยบ้างเนี่ยเบียดเบียนทรัพย์เราทำลายทรัพย์เรานะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกคนวันนี้เรามาร่วม
ฟังเทศน์มาทันเร็ว
บุญด้วย กาลทานด้วยการทอดกฐิน เนี่ยพยายามรักษาจิตรักษาใจทำให้ได้นะ
เฮ้ย มาบางคลาตั้ง GPS มาสวนธรรมสมบูรณ์ยิ่ง
อย่างที่ว่าเป็นสัปปุริสทานเนี่ยถวายทานด้วยศรัทธาถวายทานด้วยความเคารพถวายทานตามกาลถวายทานด้วยจิตคิดอนุเคราะห์
โรงเรียนมาทาง มาซ้าย
ถวายทานด้วยการไม่กระทบตนและผู้อื่น
เออไอ้
กระทบตนและผู้อื่นเป็นยังไง
มาทางซ้ายเนี่ยมาเลยเดี๋ยวมันจะเลาะวัดมา
ง่ายๆเห็น ง่ายๆก็คือ
พอถึงหน้าวัดใช่ไหมถึงหน้าวัดแล้วเลี้ยวซ้ายมา
ยกตนเองให้สูงขึ้น
เลี้ยวซ้ายมาเลย
กดคนอื่นให้ต่ำลงนั่นนี่เขาเรียกว่า
แล้วมันจะมีสะพานข้าม
กระทบตนและผู้อื่น
มันจะเลาะข้างวัด
ยกย่องตัวเองทำเท่านั้นเท่านี้คนอื่นทำสู้เราไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่าง
แล้วก็จะมีป้ายบอก ฮะ
เราทานของเราเรามีเท่าไหร่เราทำเท่านั้นไม่ไปเปรียบเทียบกับใครไม่ไปแข่งกับใคร
อะไรนะ
เนี่ยดูซ้ายดูขวาแล้วบางทีเขาเห็นเขาทำเท่านั้นเราจะทำให้มากกว่าเขาหน่อยเราจะได้คุยได้
มัน ไม่ใช่มาทางซ้ายมันจะเป็นปูนนะ เลี้ยวซ้ายมากันแล้วกัน พอถึงหน้าวัดแล้วเลี้ยวซ้าย
เนี่ยอย่างลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าให้ทานกระทบตนเอง
เลี้ยวมาแล้วเลาะมาเลย เลาะมา จ้ะ
และกระทบคนอื่นผลของการให้ทานไม่ดี นะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธเราจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในการสร้างความดีในการทำความดี
เดี๋ยวนั่งแล้วนับ
ความดีนั้น เป็นสิ่งสำคัญ จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยาก
เตรียมเลยเตรียมเลยเตรียม
ง่ายสำหรับผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจ แล้วก็สะดวกในการสร้างกรรมสร้างกุศล นะอาตมาใช้เวลามาก็พอสมควรนะเพื่อจะได้ให้เวลาเป็นไปตามกำหนดการนะท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ด้วยบทวจนะประพันธ์ที่ว่า ด้วยเดชคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ด้วยเดชคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ด้วยเดชคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ด้วยเดชคุณพระไตรรัตน์ ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรี ทวีสุขจงทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสา
ต่อไปก็มอบคืนไม้ให้โยมอาจารย์บุญเรือนนะ
ค่ะก็กลับโมทนา บุญที่ท่านพระครูพนัสบุรารักษ์ท่านมีเมตตานะคะให้ธรรมะ ในวันนี้นะคะซึ่งหลายๆท่านนะคะก็คงจะรู้ว่าเราจะทำบุญอย่างไรให้ได้ผลมากทำบุญอย่างไรนะคะที่ อะไรนะ ตอนนี้เจ้าภาพจะได้ถวายเครื่องไทยธรรมนะคะแด่ องค์พระธรรมกถึกค่ะเรียนเชิญค่ะเดี๋ยวพวกเราน้อมใจนะคะได้ถวายจตุปัจจัยค่ะ เอาเลยเอาสักครั้งหนึ่งก่อนนะคะอาจารย์ เอามาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆลูกไม่มีใครถ่ายภาพให้เนาะ สาธุอ้าวนะคะ นี่อีกค่ะ อันนี้ ของทางวัดใช่ไหมน้องนก
ใช่ค่ะ
แต่คะ ท่านพระอาจารย์ดินิมนต์พระอาจารย์ โยมนะคะเป็นตัวแทนนะคะ น้องนกนะคะของร้านปอกโภชนานะคะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะของวัดนะคะค่ะอ้าวสา ธุสาธุสาธุอนุโมทามินะคะ ลำดับต่อไปนะคะก็คงจะกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะคะทุกรูปนะคะ สู่อาสน์สงฆ์เจ้าค่ะ